รีวิวท่อเวฟ125 S หัวเถิกนะครับ ลูกค้าส่งมาผ่าแก้ครับ ลูกค้าส่งมาผ่าแก้นะครับ สเต็ป ส่งมาแต่ปลายนะครับ ใบนี้ผ่าแก้นะครับ เน้นย้ำผ่าแก้ ลูกค้าปากใหญ่มานะครับ ต้องการให้ทำเป็นปากเล็กนะครับ อันนี้เราก็ทำการทำเป็นปากเล็กนะครับ ก็คือ ตัด ท่อเก่าทิ้งนะครับ ปากใหญ่นะครับ แล้ว ทำมาเป็น ปากเล็กนะครับ ปาก 32 นะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้เป็นระบบผ่าเปิดนุ่มนะครับ ออกแนวลั่นๆนิดนึงนะครับ พร้อมเดินคอ 28 นะครับ สเต็ปรถลูก 56 นะครับ ไม่ชัก นะครับ ลูกค้าไม่อันนี้แนวเชื่อมเดิมนะครับ ของเก่าแนวเชื่อมเดิมนะครับ อันนี้แนวเชื่อมใหม่นะครับ ค่อนข้างเก็บยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขา เชื่อมเละมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็เชื่อมเละมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการตัด ของเก่าทิ้ง ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ แนวเชื่อมคอครับประมาณนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้บอกว่าให้ขัดนะครับ ก็เลยไม่ได้ขัดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงครับ สเต็ปผ่าเปิดนุ่มท้ายออก 32 นะครับ เสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอรถผ่านไปก่อน รถผ่านไปแล้วนะครับ ฟังเสียงกัน เสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องดู นะครับ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจับแพ็คส่งกลับได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ